วัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวรัตน์สิเฮ็ดกับข้าวแลงสู่กินเนาะ มื้อนี้ได้ ปลากระดีปลากระเดือเท่าค่ะพี่น้องนี่บ้าต้นบ้าขวัญเราไปหามานะอันนี้แผนกแผนกแม่ครัวเนาะอยู่บ้านก็สิเฮ็ดนี่ตัดหัวทำความสะอาดเรียบร้อย อันนี้เครื่องของเฮาค่ะ อันนี้เครื่องใส่กระชาย ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง ที่ลืมบ่ได้ก็สิเป็นผักอีตูเฮาพี่น้อง หม้อเล็กๆมาค่ะเฮาถ้าเบิ่งว่าหน้าตาสิออกมาจั่งใด กระชายค่ะพี่น้อง กระชายก็สิบ่ใส่หลายดอกค่ะ <laughs> เสียงของอันดา นี่มันเปียกบ่ล่ะ กำลังเบาพี่น้อง กำลังเบาเก่ง หั่นจักหน่อยนะพอตำแหลกไว้ บ่ได้หั่นแบบว่าละเอียดค่ะพี่น้อง หั่น เล็กน้อย มันก็สิได้แล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ค่ะ บ่ต้องละเอียดมาก อืมก็สิใส่ปรุงเครื่องไปเลยพี่น้อง น้ำปลาร้า ปรุงเครื่องไปเลย ค่อยเอาปลาลงค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็สิเป็นกระเดือดปลากระดีนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดเรียบร้อย ตัดหัว สิใส่หอม ต้นหอมแป๊บ ใส่ต้นหอม ใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่พร้อมกันไปเลย ต้นหอมกับผักอีตู เพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ไปให้อันนาต้นเปิดให้ค่ะลูก แม่ทำกับข้าวอยู่ แล้วหนูหิวแม่ให้นะก่อนเอาใส่ให้เด้อ น้องอันดา กำลังเว้าจ๋อยจ๋อยพี่น้อง พอได้อั่น บ้านก็สิอั่น บ่เงียบเหงา พอได้อ้อนผู้นั้นอ้อนผู้นี้ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำขลุกขลิกค่ะ เพื่อที่ว่ามันสิแห้งลง สุกพอดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหม้อ หม้อต้มอั่นหัวปลาค่ะพี่น้อง ปลากระดี่ ที่เราตัดออกเมื่อกี้ก็เอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ต้ม ต้มไว้ถ้าให้อั่นหมาน้อยค่ะพี่น้อง พอเพิ่นได้กินข้าวเนาะ เอาน้ำมันต้มให้หมาน้อย อัน อันใหญ่ก็ให้ตัวใหญ่ เพราะว่า อยู่บ้านนี่ก็เลี้ยงอีก สี่ห้าตัวค่ะพี่น้อง ตายไปตัวหนึ่ง ตายไปเมื่อก่อนค่ะรถเหยียบตาย ตัวใหญ่กว่าหมู่กำลังน่ารักเลย เราก็สิใส่ ปิดฝาตั้งไว้ รอเพิ่นเดือด รอน้ำแห้งค่ะพี่น้อง เอาน้ำแห้งหรือว่า อาจสิอั่นเป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ บ่แห้งแรงจนเกินไป มาค่ะ เดี๋ยวมาท่าเบิ่งกันว่าหน้าตาออกมาเป็นจั่งใดสิน่ากินบ่ กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ครัวเราก็จะลูกทุ่งลูกทุ่งนิดหนึ่งค่ะพี่น้องนี่เด้อ มาค่ะ มาลองมาเปิดเบิ่งเพิ่นอันได้ยินเสียงอยู่ อืม ว้าว หอมแล้วพี่น้อง เริ่มสิแห้งแล้วค่ะ เริ่มจะแห้งแล้ว หอมผักอีตู่ขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝารอแห้งจักหน่อยค่ะพี่น้อง อ่า เรียบร้อยพี่น้อง สุกแล้ว สุกเรียบร้อยค่ะ อันนี้บ่แห้งแรงค่ะพี่น้อง อืม หอมค่ะพี่น้อง กับข้าวแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะพี่น้อง หอม มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนี่ สมาชิกอีกสองคนเพิ่นก็อั่นบ่ทันได้เสร็จธุระเพิ่นเนาะก็เลยบ่ทันได้ออกมากิน ไปค่ะกินข้าวแลงนำกันค่ะ หมกปลาทอดปลา คุณยายเรากินก่อนเนาะ
หมกปลาทอดปลามาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันจะย่อยง่าย เช้ากินหนึ่งปลา
อืม กลางวันก็ปลาตอนเย็นก็ปลา
แล้วปลา อืม
หาปลาก็กินปลาแล้วเนาะ
ปลาก็ได้กินปลา สิเด็กก็สิหายากแล้วล่ะบ้านนี้ แล้วไปกินเขาจ้ะ ที่บอกกิน มาค่ะมาค่ะ มาขุดมาขุดเอามาจานครับ ปลาเขาบ่กินบ่
กิน อยู่
เอาเอามาเอาไปสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ มาเลยกินข้าว
มาค่ะกินข้าวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกับหิว
วันนี้วันนี้มีเมนูปลาปลาทั้งนั้นเลยค่ะ เมนูปลา บ่ค่อยหิวข้าวเท่าใดดอกมื้อนี้ เมนูปลา โอ้ เนี่ย เนี่ยก็กินคือเก่า อืม ยำแม่นๆเด้อ
ปลาถ่ายฤดูกาล
อืม
แล้วคือว่าแม่นน้ำมูกหรอกเราก็ดี
ยำแม่นๆ เดี๋ยวสุดเบิดเลย เดี๋ยวกินแล้ว
เดี๋ยวสิหมดแล้ว
หายากอ่ะ
อยากกินแต่สมรักกาแต่ว่าอยู่ไส
โอ้ยยังเป็นเสียงดัง
โอ้ยยังไม่เกิด บ้านโดนใบ เอาแต่ต้นอยู่หน้าห้าเขาฟันถิ่นเนี่ย
นะ
ฟันจะมาเฮ็ดฟืนได้แล้ว
เอา
อืม
กูเลย
ผู้ใดสั่งไปฟัน
บ่ฮู้กัน
อืม
ของหากินยากเลย
อืม
กินเทียเดียวอีหลีจัง
เปิดให้เราแค่ของเราเปิดไปฟันมัน
แล้วได้เงินแล้ว
เออ เสียงแบบอลังการมาก พูด ยังมาขึ้นมาเป็นปาร์ตี้
อืม
เด็กเดือนเที่ยงคืนกับบ่หูจักนอนอู้
ผู้ใดอยากเสียงดี
อืม ต้มซ้ำเฮาเนี่ย
เขากี้
ผมเยอะ
อืม อืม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 
ปลาหนึ่งแซ่บ ปลาหนึ่งมักเรียบร้อยกันทั้งหนึ่ง
บ้านเพิ่นอยู่ในป่าในดงเพิ่นก็สิ หามันก็สิออกเด้
อืม
บ้านเฮามันอยู่ไกลป่า
สิบกิโลกันเนาะ
เพิ่นน่ะ
อืม
อืม
จากบ้านเฮาไปป่าสิบกิโล
อืมรอก่อน
ดอกม่วงเป็นแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกม่วงเป็นแล้วอยู่ทำเลพัดเกิดบ่
ดอกบักม่วง
เออ
แม่งเข้าไปดอกบักม่วง
กินมันกินดอกม่วงเนาะ
เออแต่ปีนี้ยังไม่เห็นมีดอกม่วงเลยใส่อยู่
ป่าหาว่า เกิดตั้งแต่
หรือว่าต้นของเฮามัน
ต้นของเราบ่มีเขาก็เลยคือจังมันบ่มีเออ
บ่มีเฮาเลยบ่เห็น อืม
ต้นอื่นเป็นแล้ว
บ่เห็นได้ไหมต้นนะถึงว่าปกติผ่านไปบ้านได้ก็สีขาวอักหลากอยู่
ต้นต้นไหนก็พ่อกินเลยเหรอ
อืม ตอนนี้บ่เห็น ผ่านไปรับไปส่งอันดาโชคขางข้างยังสิก็บ่เห็นนี่เด้
ถ้าไปงั้นมีแสบมีแสง ไม่ไงหรอก กินได้แล้ว
อันนั้นม่วงอันนั้นเขาบ่ ม่วงสามฤดูอ่ะ จะไม่อยู่ตลอดเวลา
มองเจียวแต่เลย
เอ๊ะตัวน้อยๆก็ดังไป ไปเอวทั้งคุณเนาะ
ว่าเราก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยว กินก่อน
นี่นั่นบ่ห่องได้บ่ห่องบ่ได้อ้วนแห้ง
อืม
เออเออเออ
ลูกกับมุนในก้อนไปแล้ว
ยกลงไปก่อน แล้วก็
เวลาเก็บบ่ค่อยอยากเก็บเอาเด้
แบบที่ล่ะ
เออ
แบบ ทอดกรอบๆนะ
หืม
โอ้ย โอ้ย
กินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือเป็นยังที่เสียงดังเหรอ อะไรคะกินข้าวไหมลูกแม่แม่ถูลูกไปขึ้นนี่คือตา
มีเลยเห็นกินก้อนเลย
เหมือนเป็นสีดินไส้ค่ะครับ
เห็นแล้วก็หยุด
ถ้ากินก่อนมันจังบ่อ่ะวุ่น
ทั้งสองขางเลยเด้
อืมดินไส้เขาตาอืม
มันเป็นอันก้อนบักง่ายหนึ่ง
อันดาบ่
เมียน
อืม
ข้าวเดียวกับเป็นข้าวเดียวกับออกเส้นให้ดูอยู่เด้
เป็นดินไส้แล้วก็สิไส้เขาตาย
มันก็ มันก็ค่อยออกน้ำสีตามัน
อือหือ
เอาเอา
ดูเลยก่อนยกเลย ข้าวเย็นมีไหมมีถ้วยนึง
ข้าวเย็น
นี่
ข้าวกินก่อน
อืมเอา พ่อหมากินมาเนาะบัดนี้
ใส่น้ำด้วย
มาค่ะพี่น้องอันกินเพื่อนกินน้องกินข้าวในการ ยิ้มกันเมื่อหรอคะ เพิ่นมาที่หลังเพิ่นออกมาเหลือเฮาสามคนมากินก่อนมา <laughs> คลิปนี้ก็ไว้เจ้านี้คลิปหน้าบอกกันไว้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ